กับอะไร
วันนี้เราทำบัวลอยน้ำขิงนะคะ
รีวิวสินค้า
บัวลอยน้ำขิงของแม่ๆนะคะ
ประกอบด้วย
ดูนะคะ นี่คือส่วนผสม อ่าดูใกล้ๆกันเลยหกกระสร้างแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาเอาสินค้าเอานะ
นี
ใครบอ่กเจ้าจะเฮ็ดหกไว้ใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> คำ
เอาบ่ได้ถือแซงเลยติ
คำ คำละกำปั้น <laughs> บัวลอยน้ำขิงนะคะ ไส้เป็นไส้งาดำเห็นไหมคะว่าอาหารเพื่อสุขภาพ วันนี้เราพามาทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
แป้งก็สุขภาพเหรอ
แป้งก็เป็นแป้ง
แป้งเพื่อสุขภาพอยู่
ข้าวเหนียว <laughs> แป้งข้าวเหนียวนะคะ
แป้งข้าวเหนียวเพื่อสุขภาพ
ไส้ก็เป็นไส้งาดำเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยอันนี้เฮาซื้อ
อ่ากำลังต้มนะคะ ต้มใส่ต้ม กำลังตอนนี้เป็นขั้นตอนของการต้มนะ ใช้ไฟ ใช้ไฟอ่อน แต่ว่าก่อนที่จะใช้ไฟอ่อนนี้น้ำต้องเดือดก่อนนะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย ตัวบัวลอยจะ บัวลอยจะแตกนะคะ ต้องใช้ไฟ ไฟอ่อน อันนี้เป็น บัวลอย นะคะ ที่ปั้นเสร็จแล้วมีไส้งาดำอยู่ข้างในนะคะ หลายคนทำนะคะ ช่างหลายคนขนาดก็จะ ต่างกันเห็นไหม กินหน่วยนึงนี่ก็ประมาณว่า อิ่มไปโลดเลย อันนี้คือทำกินเองที่บ้านนะ นี่นะคะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็
พยายามขายจะตาย
ถ้าสุกแล้วนะเราก็จะเอามาพักไว้ที่น้ำเย็นก่อน นี่ไหม นะคะ แล้วก็ต้มน้ำขิงนะ นี่นี่เป็นน้ำขิง นี่นะ ถ้ามันสุกแล้วนะ มันก็จะ ลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วเอาออกมาได้มาพัก นี่ พอตักเสิร์ฟเนาะ แล้วก็ เอามาใส่ถ้วย
บ่ต้องแซง บ่ต้องแซง เอาเหรอ
แล้วเราก็ ตักน้ำขิงใส่เลย ถ้าคนชอบ
มันหวานบ่นี่
คนชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะ
ใส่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 
แต่ว่าใน
ต้องมาใส่ต่างหาก
ใน ไส้มันก็จะหวานอยู่แล้วนะคะ
ว่ามันมีน้ำตาลอยู่
เรียบร้อย วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพเนาะ บัวลอยน้ำขิง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ